สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาชมบรรยากาศนะครับผมที่เขื่อนลำตะคองท่างอยนะครับผมก็หลังจากที่ ช่วงเทศกาลกินปลาจบลงไปนะครับผมตั้งแต่วันที่1ถึง7ที่ผ่านมานะครับผมก็วันนี้ยังมีบรรยากาศที่ ชาวประมงนะครับผมเนาะเรียกว่าชาวบ้านแล้วกันนะครับผมเนาะที่ หากินนะครับผมอยู่กับเขื่อนแห่งนี้นะครับผมก็ยังมากัน หาปูหาปลากันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็บางที่บางจุดนะครับผมก็จะมีทั้ง ร้านอาหารนะครับผมแล้วก็คนที่หาปลาอยู่ใน ลำตะคองแห่งนี้นะครับผมเนาะตรงนี้คือท่างอยเนาะนะครับผมตอนนี้ก็น้ำขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผม อันนี้ก็มีบางคนนะครับผมก็หาปลาขึ้นมา ตากแดดบ้างนะครับผมก็จะมีข้างบนนะครับผมร้านค้าร้านขายนี่ครับผม นี่ร้านค้าร้านขายก็ตั้งปกติครับผมใครที่จะเข้ามาเนาะ ใครที่เข้ามาก็สามารถเข้ามา ชมบรรยากาศได้นะครับผมเนี่ยเข้ามาชมบรรยากาศได้แล้วก็มาตั้งแคมป์อะไร ต่างๆได้นะครับผมก็บรรยากาศยังค่อนข้างคึกคื้นนะครับผมเนาะตรงนี้ โอเคครับผมก็วันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมก็หาปูหาปลากันนะครับผม ใคร อยากหาปลานะครับผมเนาะด้วยฝีมือตัวเอง มาลองดูครับผมก็มาลองดูนะครับผมนี่ ลงได้ครับลงได้เลยนะครับผมไม่มี ตรงไหนที่ เป็นเขตโซนอันตรายก็ระมัดระวังเอานะครับผมเนาะโอเคครับผมก็วันนี้เอาบรรยากาศเนาะมาให้รับชมนะครับ นำบรรยากาศมา ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับผมพักผ่อนกันโอเคครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ